ตอนนี้ก็หกโมงเย็นแล้วนะคะ พ่อกำลัง กู้หางอวนนะคะ วันเสาร์ที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ตอนหกโมงเย็นค่ะ หลังจากระบายน้ำช่วงบ่ายนะคะ เนื่องจากแมงกะพรุนตัวใหญ่และก็หนักมากนะคะ ก็ต้องพาดหางอวนไว้ก่อน มีแมงกะพรุนอยู่นะคะ จะทำการกางถุงนะคะ เหยียบไว้ แหวกเป็นช่อง เพราะว่ามันหนักมากยกไม่ขึ้นอยู่แล้วค่ะ นี่นะคะ ใช้สวกเล็กค่ะ ตักขึ้นมาแล้ว จะลำบากนิดนึงนะคะ นี่ค่ะแมงกะพรุนตัวเบ้อเลยค่ะ นี่นะคะ กองไว้ตั้งแต่เมื่อวาน ร่องรอยของแมงกะพรุนนะคะ ก็ทำการตักอวนนะคะไว้ ผึ่งขึ้นบกไว้ค่ะ ดูแมงกะพรุนทางด้านนู้นนะคะ ที่ตักทิ้งแมงกะพรุนที่ได้วันนี้ค่ะ ใหญ่มาก